สวัสดีค่ะ ครูฉันนะคะ สอนวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ นักเรียนอธิบาย ยุคสมัยในการศึกษาประวัติของมนุษยชาติโดยสังเขปได้ สาระสำคัญค่ะ การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ เพื่อสะดวกในการศึกษาและทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ เราศึกษาประวัติศาสตร์เพื่อจะเข้าใจว่าคนในอดีตมีชีวิตความเป็นอยู่ มีความสัมพันธ์กัน โต้แย้งกัน ต่อสู้กัน สร้างสรรค์ศิลปะ อารยธรรมมากมายอย่างไร เราเป็นคนยุคปัจจุบันจึงมีหน้าที่สานต่อสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างมาให้มีความเจริญยิ่งขึ้นเพื่ออนาคตของลูกหลานต่อไป ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์แบ่งออกได้เป็น2ยุค คือยุคก่อนประวัติศาสตร์และยุคประวัติศาสตร์ นักเรียนสงสัยไหมคะว่าเราใช้เกณฑ์อะไรเป็นตัวแบ่ง ใช่แล้วค่ะ เราใช้เกณฑ์ของตัวหนังสือหรือที่เรียกว่าตัวอักษรเป็นตัวแบ่ง ก็แสดงให้เห็นว่าในยุคก่อนประวัติศาสตร์ หลักฐานต่างๆที่เราขุดพบหรือขุดเจอมาจะไม่มีการจดบันทึก แต่ถ้าเมื่อใดมีการจดบันทึกในลักษณะต่างๆ นั่นคือหลักฐานที่อยู่ในยุคประวัติศาสตร์นะคะ เรามาเข้าสู่ยุคก่อนประวัติศาสตร์กันเลยนะคะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์แบ่งเป็นยุคหิน ยุคโลหะ โดยแบ่งยุคตามเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ ยุคหินยังแบ่งออกเป็นยุคหินเก่า ยุคหินกลาง ยุคหินใหม่ โดยศึกษาจากพัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้จากหินในแต่ละยุค ในยุคหิน มนุษย์จะกระจัดกระจายอยู่ตามป่าเขา ในถ้ำ เพิงผา เป็นชนกลุ่มน้อย ใช้หนังสัตว์เป็นเครื่องนุ่งห่ม ออกล่าสัตว์ เก็บผลไม้เป็นอาหาร ถ้ารอบๆบริเวณที่อยู่อาหารหมดไปก็จะย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆ การย้ายถิ่นฐานทำให้พบปะบุคคลอื่น จึงมีการสื่อสารมากขึ้น และมีการถ่ายทอดสิ่งที่พบเห็นด้วยการขีดเขียนตามผนังถ้ำ เริ่มมีการปั้นเครื่องปั้นดินเผาขึ้นมาใช้ มีการทอผ้า มีการเพาะปลูก เมื่อเริ่มมีการเพาะปลูก จึงมีการอพยพเข้ามาใกล้แหล่งน้ำมากขึ้น ยุคโลหะแบ่งเป็นยุคสำริดและยุคเหล็ก เป็นยุคที่มีพัฒนาการของมนุษย์ในหลาย ๆ ด้าน มีการอยู่รวมกันเป็นชุมชน จึงทำให้เกิดเป็นผู้นำชุมชนขึ้น มีการแลกเปลี่ยนสิ่งของซึ่งกันและกันระหว่างชุมชน แต่สิ่งที่ค้นพบโดยบังเอิญทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่อย่างมากก็คือ ได้พบเจอแร่ทองแดงจากการเกิดฟ้าผ่า จึงนำแร่ทองแดงมาผสมกับแร่อื่น ๆ เรียกว่าสำริด ต่อมายังมีการค้นพบแร่ธาตุต่างๆ โดยเฉพาะแร่เหล็ก มีการทำเบ้าหลอมโลหะ ทำให้ได้เครื่องมือเครื่องใช้มากขึ้น โดยเฉพาะอาวุธ ทำให้เกิดการออกล่าอาณานิคม เรามาเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะว่า ยุคนี้เรามีตัวหนังสือใช้แล้ว หลักฐานที่พบก็จะมีการจดบันทึกในรูปแบบต่างๆ เรามาเริ่มจากแคว้นนะคะ แคว้นต่างๆที่เกิดขึ้น เกิดจากการรวมตัวของชุมชนต่างๆนั่นเอง มีการค้าขาย แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เรามาดูตัวอย่างแคว้นต่างๆกันนะคะ ชื่อแคว้น นักเรียนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหู เริ่มเลยค่ะ แคว้นหริภุญชัย ปัจจุบันก็คือจังหวัดลำพูน แคว้นละโว ก็คือลพบุรี แคว้นตามพรลิง ก็คือนครศรีธรรมราช แคว้นโคตบูรณ์ ก็คือนครพนม แคว้นทวารวดี ก็คือนครปฐม แคว้นศรีวิชัย ก็คือสุราษฎร์ธานี อันนี้เป็นตัวอย่างแคว้นต่างๆ ก่อนที่เราจะรวมตัวเป็นอาณาจักรต่อไปนะคะ ต่อมาแคว้นต่างๆ ได้มีการรวมตัวกัน อาจจะด้วยสาเหตุ คือการรวมเชื้อสายทางญาติ หรือการถูกล่าอาณานิคม ทำให้เกิดเป็นอาณาจักรที่เข้มแข็งขึ้น เรามาเข้าสู่อาณาจักรไทยกันเลยนะคะ ครูจะยกคำว่าสี่กษัตริย์สร้างแผ่นดินดังต่อไปนี้ อาณาจักรสุโขทัย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ.ศ. 1780 ช่วงเวลา 200 ปี กษัตริย์ 9 พระองค์ อาณาจักรอยุธยา พระเจ้าอู่ทอง พ.ศ.
893 ช่วงเวลา 417 ปี กษัตริย์ 33 พระองค์ อาณาจักรธนบุรี พระเจ้าตากสิน พ.ศ. 2310 ช่วงเวลา 15 ปี กษัตริย์ 1 พระองค์ อาณาจักรรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พ.ศ. 2325 ปัจจุบันเป็นเวลา 239 ปี กษัตริย์ 10 พระองค์ เป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อเรียนจบเนื้อหาแล้ว นักเรียนสามารถแบ่งยุคสมัยได้ไหมคะ
เรามาสรุปการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์กันนะคะ แบ่งเป็น2ยุคใหญ่ๆ ยุคแรกแบ่งออกมาอีก2ยุค ส่วนยุคที่2ยังแบ่งออกมาอีก4ยุค นักเรียนลองหาคำตอบมาใส่นะคะ แล้วครูขอทิ้งท้ายกับคำถามที่ว่า ในปัจจุบันนี้นักเรียนเป็นคนยุคไหนคะ ถูกต้องค่ะ นักเรียนเป็นคนยุคประวัติศาสตร์แห่งอาณาจักรรัตนโกสินทร์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ